เข้าใจตรงกันนะครับโอเคครับ
ต่อไปเป็นน้องพร้อมนะคะซึ่งคุณแม่บอกว่าจิกไปเลยค่ะไม่เป็นไรนะคะโอ้โหคุณแม่ดูรักน้องมากเลย
ปกติมาเดินห้างบ่อยไหมลูก อ๋อบ่อยใช่ป่ะครับ
บ่อยหรือเปล่า
บ่อยไหมเขิน
อ๋อ
เขินอยู่
ความเก่าคุณแม่ เออนี่พี่เอเรามาคุยกันดีกว่าถ้าน้องมีปัญหาขึ้นมาน้องตาบอดขึ้นมาเราทำใช้ก็ได้นะอย่างเงี้ยหน้าตาดีๆอย่างเงี้ย ผมอยากจะยื่นไมค์ให้ครูออยจังเลยนะ เวลาอยู่กับหนูนี่พูดจาดีนะโอ้โห เสียงหวานเลย ครูออย พิเศษจริงๆครูออยคิดว่าน้องทำได้ไหมคะ
ได้
โอ้โหเสียงเสียงเพราะมากปรบมือให้ครูออยเลยค่ะ ไม่เคยพูดที่ไหนที่นี่ที่แรกเหมือนกันพอๆกับลิซ่าเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหเอาปรบมือกับน้องด้วยนะน้องพร้อมของเรานะคะ เดี๋ยวน้องพร้อมหันหน้ามาให้คุณแม่ถ่ายรูปหน่อยค่ะ